มาว่ะวิกเตอร์ไอ้ซัมเมอร์ solo queue มาว่ะ และตรงนี้โอ้โหอิสลินดิวไล่บอกจะไปไหนคือ roam กินเลือดเจ้าจะไปไหนโอ้โหคือแรงมากอิสลินดิวคือขนาดนี้ไม่ได้ขึ้น
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น พี พี เจ็ด เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกงแน่นอนเพจแท้ยอดไลค์ เจ็ดหมื่น ขึ้นไปเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DARK นะสวัสดีมาอยู่กับ AIC ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบ นะก็สวัสดีเราจะมา reaction นะมาลอดของอิสลินดิวกันนะเพราะว่ามีน้องส่งคลิปนี้มาให้นะว่าเฮ้ยพี่นะคือผมอยากให้พี่ reaction คลิปนี้เหลือเกินนะเพราะว่าเป็นอ่าคำจำกัดความของคำว่า roam กินเลือดที่แท้จริงนะเขาบอกมาอย่างนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะไอ้ roam กินเลือดที่น้องเขาบอกมานะก็จะให้อ่าได้รับการวิเคราะห์โดย channel DARK นะก็สำหรับใครที่มีแบบคลิปไฮไลท์หรือคลิปอะไรที่อยากให้ reaction สามารถส่งมาหลังไมค์ได้ที่เพจ DARK นะเดี๋ยวถ้ามันสนใจเดี๋ยวเราจะนำมา reaction นะสำหรับในเกมนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็น roam กินเลือดที่แท้ true นะ ก็มาดูกันว่า roam กินเลือดจริงหรือเปล่าในเกมนี้ เขาบอกว่า kill เยอะกว่าป่าประมาณสามเท่านี่แหละนะเขาบอกโอเคอยากจะรู้แล้วนะว่า roam ที่ kill เยอะกว่าป่าสามเท่านี่มันเป็นยังไงนะ คือต้องบอกตามตรงว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยว่างดูสดเท่าไหร่นะจะมานั่งดูย้อนหลังซะมากกว่านะแล้วก็ในเกมนี้นะเราก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะเดี๋ยวมาว้าวไปพร้อมกันเลยเออต้องพูดแบบนี้ โอ้โหอิสลินดิวนี่เล่นเป็นมาหลอกคือจริงๆมาหลอดแต่มันเป็นแบบ fighter กึ่งแข็งอยู่แล้วนะแล้วก็มี damage จาก true damage อยู่แล้วนะถึงจะไม่ได้ขึ้น damage มาแต่มันก็มี damage จากการปาด skill หนึ่งสองครั้งหรือการ ulti แล้วปาด skill หนึ่งนะมันจะได้แบบเขาเรียกไงความสามารถของ true damage ทะลุเกราะนะโอ้โหตรงนี้อิสลินดิวอื้อหือนะคือข้อเสียของอามาลอดเนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่เราเห็นกันแน่ๆเลยนั่นคือ ซี ซี ที่ไม่สามารถเรียกออกมาได้ทันทีก็คือต้องแบบออกมาจาก ulti ซึ่งคือเข้าใจว่าแบบเราไม่สามารถที่จะสมมติ carry อยู่โดนอย่างเงี้ยกว่าเราจะกระโดดกว่าเราจะลงไปถึงอย่างเงี้ยนะ carry เราก็อาจจะตายก่อนได้นะนี่คือข้อเสียของมาลอด roam นะก็คือ ซี ซี มันค่อนข้างน้อยนะแล้วก็ cooldown ค่อนข้างที่นานถ้าเปรียบเป็นพวกเทนบอลดัมหรือโอมาอะไรพวกเนี้ยมันก็มี ซี ซี จาก skill หนึ่ง skill สองที่แบบ cooldown แค่ไม่กี่วิใช่ป่ะแต่มาลอดเนี่ยกว่าจะโดดได้แต่ละครั้งนี่เป็นนาทีนะยิ่งในช่วงต้นเกมนี่แบบหกสิบเจ็ดสิบวินะแล้วก็ไม่สามารถเรียกออกมาได้เลยก็คือต้องรอจังหวะนิดนึงนะกว่าแบบมันจะจ่ายได้แต่มันก็ข้อดีของมาลอดก็คือมันเป็นตัวที่ขึ้นบ้านได้ดีมากๆเวลาแบบเราแบบไปกดดันเขาหน้าป้อมอะไรเงี้ยถ้าแบบไม่สามารถขึ้นบ้านได้สามารถใช้มาลอดนะมันช็อคเปิดได้นะช็อคเปิดเข้าไปในป้อมอย่างเงี้ยก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามแบบแตกกระเจิงได้นะก็อย่างที่บอกเลยนะเกมมันก็ต้องมีสมดุลกันนะมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะ แต่คือตอนนี้เรามาดูกันในเกมกันดีกว่านะเราก็อธิบายสาระไปนิดนึงนะใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แล้วก็ reaction แบบมีสาระสามารถกดติดตามแล้วก็ฝากแชร์คลิปด้วยแล้วกันเนาะ อันนี้คือเป็นรอบอ่ะ quarter final แปดทีมนะ ก็แพ้ยังมีสาย loser อยู่แล้วตอนนี้บุรีรัมย์นำมาแล้ว หนึ่งศูนย์ นะ หลายคนน่าจะรู้ผลสกอร์ของคู่นี้อยู่แล้วแหละแต่เราจะไม่ spoil นะทุกคนนะเรามาดูไปพร้อมๆกันดีกว่า
ในการสวิชตอนต้นเกมทำให้เขาต้องเอาความเกมย้ายไป
ตอนนี้สามนาทีไม่มี kill เกิดขึ้นนะแต่อิสลินดิวพยายามเล่น
ได้มาจบกับ
อ่าอยู่โซนฝั่งล่างนะ
แรกเป็นของเราด้วยครับ
แล้วก็มีการสวิตช์เอาไฮยาเตะขึ้นไปเจอกับดิปโป้นะแล้วตอนนี้ฝั่งตรงข้ามสวิตช์กลับมาไฮยาเตะก็จะลงมาด้านล่างนะเพราะอะไรเพราะว่าคือจริงๆคือลิกเตอร์มันยืนกับดิปโป้ได้ดีอยู่แล้วแหละแต่คือไฮยาเตะมันกดดันได้ไงคือว่าลิกเตอร์มันสามารถยืนกับดิปโป้ได้ก็จริงแต่
damage แต่นี้ต้อง
ไฮยาเตะมันไม่ใช่แค่ยืนกับดิปโป้ได้แต่มันยังสามารถกดดันดิปโป้ได้ด้วยนะแล้วก็เอาลิกเตอร์ไปเจอกับคาเฟนี่ก็แบบชิวๆนะ
ต้องแม่นนะ ต้องแม่นในการ
เพราะถ้าแบบเล่นจังหวะจริงๆเนี่ยลิกเตอร์มีจังหวะได้งงได้งัดอะไรคาเฟนี่ก็ยืนลำบากเหมือนกัน
ก็ มันยังคิด
นี่แหละทุกคนนะคือเขามีการสลับปรับเปลี่ยนกันนะเพราะว่าแบบ
แบบ
คือถ้าแบบ
เลือด
เอายืนชนอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่นะบุรีรัมย์ก็พยายามโยกนะคือฝั่ง
อาจจะร่วงเลยก็ได้
เอส จี พี ก็โยกหนีมาจะโยกลิปโป้ไปขึ้นขึ้นไปเจอกับลิกเตอร์แล้วนะ
เขาจะมาเป็น damage ล้วน
และตรงนั้นอิสรินดิวมาหรือเปล่าแล้วช็อกไปจังหวะนี้ไม่โดนโอ้ยและโดนด้วยนะน็อกอัพขึ้นไปหนึ่งจังหวะโอ้โหช็อกโดนด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ตอนนี้ได้แค่กันซัมเมอร์
คือ
เรื่องการเงิน
อ่ามาลอดเนี่ยถึงมันจะเป็น fighter กึ่งแท้งก็จริงนะแต่คือมันจะคือเข้าใจป่ะว่าถ้าเปรียบแบบเป็น fighter กึ่งแท้งใช่ป่ะก็คือเปรียบมาลอดอ่ะเป็นแท้งประมาณแปดสิบแล้วเป็น fighter ประมาณยี่สิบคือมันไม่ใช่แบบ fighter ที่ damage แรงแล้วก็ไม่ใช่แท้งที่บางอะไรขนาดนั้นถ้า late late กง late game เนี่ยมันก็ถึกไม่แพ้พวกอ่าแท้งธรรมชาติเหมือนกันนะสำหรับมาลอดนะ
ถามว่าไอ้ตัวเปราะบางแต่ว่า damage ร้อยเปอร์เซ็นต์
ในเกมใช้ความชอบสลับกันกันบึนแล้วนะครับเอาลักลักโยกไปอยู่ข้างล่างก่อนเอาลิปโป้ไปช่วยเกียร์ตรงกลางอยู่ฮะ
โอ้ตรงนี้คือสี่นาทียังไม่มี kill เกิดขึ้นสัก kill นะเขาบอกว่าเกมนี้มาลอดนี่ kill เยอะกว่าเฟิร์สวันไปประมาณสามเท่าเลยนะ ก็จะจริงหรือเปล่าแล้วก็รอชมไปพร้อมกันนะ แล้วตรงกลางโซนไว้ที่ L ขวานะ
เป็นใครมาเจอเขาเขาก็สบายๆครับ
โอ้เป็นเรกต้า jungle นะฝั่งนู้นไม่ได้สังเกตด้วย เห็นทารอนเอาไปโรมมิ่งนะแต่คือไซงอนแฟนทอมเอามา jungle นะไม่แพ้กันนะ
ไม่ได้ฟาร์มอย่างเป็นสุข
เพราะจริงๆตัวนี้มันก็เล่นได้หลายแบบนั่นแหละนะเจ้าแต่คือที่ที่เห็นเยอะๆนะใน rank อ่ะเขาจะไป roam ซะส่วนใหญ่นะโอ้แล้วตรงนี้รักรักตายไปก่อนนะ
โอ้
แล้วเป็นเฟิร์สวันที่ได้ kill ไปเป็น first blood ด้วย
มา
first one ได้ first blood ยิงเข้ากันเลย
โยกเลนหัวปั่นเลยครับคอมพานี่
โซนเรียกว่าเหมือนเล่นหมากล้อมอ่ะตอนนี้บุรีรัมย์เจ็ดสปอร์ต
พยายามแบบ switch lane กันเรื่อยๆนะเพื่อที่ได้แบบไม่โดนกดดันเลนนะ
สวิตช์เลนกันได้ดีมากนะครับ เล่นเอาเต้นทอมเป็นเกมไม่ถูกเลยนะครับตรงนี้เดินตามเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยากให้เป็นนะครับ แต่ว่ามีการเตาหลับไปปวดป่าเฟิร์สวันแล้วด้วยนะครับนอกจอนะฮะ
อ้าวแล้วตรงนั้นบูโดนเวทหรือเปล่าอิสรินดิวจะไปเติมเพื่อนหรือเปล่าตรงนี้ยังไง สามสามนะตรงกลาง
ว่าจะบรรยายนอก
ถ้า fight กันนี่คือทีมบุรีรัมย์ได้เปรียบนะมีฟินิกนะต้นเกมจ่าย damage ได้ดีกว่าแล้วก็เป็น carry ด้วยนะ
พยายามพยายามตี
เด็กต้าเวลามันเปิด ulti ถ้าไม่มีคนไปตีมันมันก็แบบเหมือนสูญเสียเปล่าเลยนะก็คือแบบเหมือนรอเรารอให้ stack มันหมดอะสังเกตดีๆเด็กต้าเวลามันเปิด ulti เดินเดินเข้ามาอย่าไปยุ่งกับมันนะเพราะว่าถ้าเราไปยุ่งกับมันเราก็ตีให้มันฟื้นฟูเลือดนะแล้วตรงนี้ดีฟ็อกเอ็นพยายามกดดันเอาป้อมนะแล้วหกนาทีแล้วด้วยป้อมอย่างบางเลยนะแล้วตรงนี้น่าได้ไปครึ่งหนึ่งหรือเปล่าอุ้ยเขาสวนมา
ครับยังกันไหวอยู่ครับเต้นกันไปครับ
หก นาทียี่สิบวิครับเงินห่างกัน
แล้วคือนูนูขึ้นเป็นตัดเลือดชิ้นแรกเลยนะคือฝั่งตรงข้ามคือ sustain โหดมากลิปโป้เด็กต้าอะไรเงี้ยคือเป็นตัวที่แบบหลายๆคนน่ารู้อยู่แล้วแหละว่าความสามารถมันคือแบบดูดเลือดนะดูดเลือดเก่งมากสองตัวนี้แล้วก็เทนอะไรเงี้ยเวลาเทนนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ต้องโดนตัดเลือดเหมือนกันนะหลายคนจะส่งเอ้าเทนมันมี skill ดูดเลือดด้วยเหรอพี่ทำไมผมเล่นไม่เห็นมันมี skill ดูดเลือดทำไมถึงต้องการตัดเลือดคือ passive มันที่แบบเวลาเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเด้งเลือดอ่ะเออนั้นอ่ะเด้งแรงมากโอ้แล้วตรงนี้เทนเข้ามาไถเลยตรงนี้เลยไงนูนูโอ้โหแล้วคือพยายามจะกดดันเอานูนูน่าจะแตกโอ้แล้ว flicker หลบไปโอ้โห what the fuck โอ้โหสุดจัดว่ะโอ้โหสุดจัดจริงเมื่อกี้นี่โอ้โหแล้วได้ flicker ของระวังด้วย คือถ้ารอดเมื่อกี้นี่จะสวยมากเลยนะสำหรับนูนู
ช็อตได้เลยแต่สุดๆแล้วนะครับการที่จะเอาตัวรอดของนูนูครับ
แต่เสียดายไม่รอดนะ
หนีจากการโดนตายดื้อๆนะครับ เป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับแล้วก็เป็นทอมครับต้องหาจุดเปลี่ยนก็เอากันแบบดื้อๆเลยครับ
เกมนี้ประมาณยี่สิบนาทีนะตอนนี้เจ็ดนาทีแล้วเพิ่งแบบหนึ่งหนึ่งเองนะ
เป็นรูปทรงที่ โอ้อึดอัดของ
ถ้าแบบเขาบอกว่าอิสลินดิว kill เยอะกว่าเฟิร์สวันสามเท่าตอนนี้ก็คือ
บอกว่าดู
ถ้าเฟิร์สวันได้หนึ่ง kill ในเกมเนี้ยอิสลินดิวต้องได้สาม kill อะไรประมาณเนี้ย
เลนแม้ว่าเงินจะตามก็จริงแต่การก็ดูดี ไปเรื่อยๆเป็นเด็ก โอ้แล้วป้อมล่างกันไม่ทันนะครับเรียบร้อยครับ
แล้วก็ได้ป้อมล่างมานะ
ไหนก็กันไม่ทันครับ
คือลิกเตอร์เนี่ยถ้าแบบเล่นดีๆมันกดดันลิปโป้ได้นะเว้ยแบบเข้าถูกจังหวะอะไรวะเนี่ยถ้าใครจำได้ในอ่า อาร์ พี แอล ชิงแชมป์โปรลีกซีซั่นหกที่ผ่านมาเฟอร์อ่าโอไฟเล่นลิกเตอร์เนี่ย solo queue solo queue ลิปโป้ของซัมเมอร์ได้ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้น ตั้งแต่แบบต้นเกมเลยแล้วก็แบบโอไฟก็ใช้อ่าลิกเตอร์เนี่ยกดลิปโป้ทั้งเกมอ้าวแล้วตรงนี้ได้ Dark Slayer มาแล้วตรงนี้ไงเอ๋บอลเซิร์ฟเข้ามาแล้วไม่มี flicker น่าจะแตกไปนะตรงนี้โอ้แล้วจะแลกเอาซัมเมอร์ไปแล้วตรงนี้นู่นๆเข้ามาโยกแล้วก็เป็นนี่ไงมาแล้วลมกินเลือดมาแล้ว
มารับกับการของ
kill แรกมาจนได้นะสำหรับอ่าอิสลินดิวนะ
ช่วยกันเลยนะครับได้ Dark Slayer แล้วก็ได้บอลบีมาด้วยครับ
ขอกินน้ำแป๊บนึงสะอึก
ล่างก็จะดันยาวครับตัว
มาว่ะลมกินเลือดของเรามาว่ะหนึ่ง kill มาแล้วว่ะ อ้าวแล้วตรงนี้นูนุโดนหรือเปล่าเด็กต้ากด ulti เข้ามานะแล้วแล้วตรงนั้นลิกเตอร์ยังไงพยายามเข้าไปงัดเออแล้วงัดได้หนึ่งจังหวะแล้วกดน่าจะได้หรือเปล่าตรงนี้ stack แตกไปแล้วก็มาว่ะลิกเตอร์ไอ้ซัมเมอร์ solo queue มาว่ะทุกคน
และข้างบนครับเฟิร์ส
แล้วตรงนี้โอ้โหอิสลินดิวไล่บอกจะไปไหนกูโลมกินเลือดเจ้าจะไปไหนโอ้โหคือแรงมากอิสลินดิวคือขนาดนี้ไม่ได้ขึ้นแบบไม่ได้ขึ้นแบบ damage นะเนี่ยโอ้โหอย่างแรงเซเลฟนี่เป็นแท้งนะแต่โดน true damage ไงก็คือ true damage มันฟันแบบไม่คิดก่อไม่ว่าคุณจะมีก่อเป็นพันก็ช่างนะเราฟันเข้าเลือดอย่างเดียวนะกระโดดโดนนี่ติด passive โอ้โหอย่างเถื่อนวะอิสลินดิว สองศูนย์มาที่เรียบร้อยแล้วคือ kill เยอะที่สุดในเกมด้วยตอนนี้นะสำหรับอิสลินดิวนะ
เราได้หมดนะครับ
อ่าแล้วตรงนั้นไปโซนไว้ที่จุดขวาแล้วปาดลักๆไปหนึ่งจังหวะคือถ้ามีดาบอยู่บนหัวเนี่ยมันจะตีเป็น true damage นะสำหรับมาลอตนะ
แต่ tower นี่ล็อกไป
แต่ถ้า base damage ไม่ค่อยมีมันก็ไม่แรงเพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะเห็นว่ามันจะมีหลายๆคนที่เล่นเซตมาลอตชิ้นสุดท้ายอ่ะเออเขาจะเล่นเป็น Ferret Tooth เป็นดาบแดงไว้โอ้โหแล้วตรงนี้มาว่ะหนึ่ง kill ของดีฟ็อกเอ็นว่ะ
โมนี่ทั้งโซชก
ก็คือมีหลายๆคนเลยนะที่ประมาณไม่ใช่ชิ้นสุดท้ายเลยเป็นชิ้นที่ห้าก่อนขึ้นก่อเกิดอ่ะน่าจะมีหลายๆคนที่ขึ้น Ferret Tooth มาแล้วคือปาดแรงมากบอกเลยแท้งอะไรเนี่ยคือยืนด้วยไม่ได้เลยนะคือปาดปาดแลกกันกับมาลอตไม่ได้เลย
เลฟพยายามหาเงิน
ถ้าตัวที่จะสูสีที่สามารถยืนด้วยได้ก็คือจะเป็นอารัมซึ่งมันมี sustain ค่อนข้างที่เยอะนะมาลอตมันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อารัม
อะไรให้บุรีรัมย์ติดบอร์ดได้เลยฮะได้ด้านบนเมื่อกี้
ตรงนี้เก้านาทีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำไปห้าต่อหนึ่งนะการเงินนำอยู่ประมาณสี่พันนะ
คืออย่างที่ย้ำนะว่าตัวกระโดดหนีของบุรีรัมย์ติดบอร์ดครับมีเต็มไปหมดยกเว้นนุ้ๆนั่นแหละ แต่จะเข้าไปนี่มีทั้งตัดเลือดมีทั้งอาโกนี่ก็โดน damage ฟรีๆไปเรื่อยๆได้เลย
และคือเฟิร์สวันนี่ full item ตั้งแต่นาทีที่สิบนะเหลือเพียงแค่ชิ้นเดียวซึ่งมี
เซเลบครับโดนโอ้โหตัวชาร์จทันครับ
เอ่อ Mark of Frost อยู่นะซึ่งก็ไม่ได้ใช้
แหม เรียกว่ากระสุนพุ่ง
ส่วนหน้าก็คือเขาจะขึ้นซื้อเป็นก่อเกิดล่วงหน้าเวลากด
ตัวนี้เหมือนเล่นเวฟ
Mark Mark of Frost ปั๊บก็จะได้กดก่อเกิดให้มันเด้งขึ้นมาเลยตรงนั้นอ่ะอันนี้เป็นเทคนิคหลายๆคนเล่นโอ้แล้วตรงนี้อิสรินดิวกระโดดเข้าไปเปิดโอ้โหโรมกินเลือดของจริงว่ะอย่างที่บอกเลยว่ามาหลอดอ่ะข้อดีของมันมากๆเลยก็คือถ้าขึ้นบ้านไม่ได้อ่ะมันจะแก้ปัญหาจุดนี้ได้ค่อนข้างที่ดีก็คือมันสามารถช็อกเปิดให้ได้เลยนะสำหรับมาหลอด
ได้ด้าน แต่บ้าน ได้ ล้อมวงเข้ามา
ทีม bacon นี่ควรจะฝึกเป็นอย่างยิ่งนะเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรง bacon เนี่ยเอาจริง skill อะไรเงี้ยค่อนข้างที่ดีนะ skill play การเดินเกมอะไรเงี้ยค่อนข้างที่ดีมากในช่วงต้นไปถึงกลางเกมแต่คือ late game อ่ะ
นู่นเลยครับ
ข้อเสียของทีม bacon ที่เราเจอเลยก็คือเขาไม่สามารถขึ้นบ้านได้นะคือหลายๆเกมที่ของนำตลอดนะของนำอะไรนำคุมพื้นที่ได้หมดแต่ bacon ไม่สามารถขึ้นบ้านได้เพราะฉะนั้นควรไปฝึกมาลอดไว้นะเพราะว่ามาลอดเป็นตัวที่ช่วยขึ้นบ้านได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะมาลอดหรือเลกอะไรเงี้ยนะหรือเลกนี่ก็ขึ้นบ้านได้ง่ายเหมือนกันถ้ามี
โอ้ดู timing ครับได้ดัสเลเยอร์ปุ๊บเก็บสวิต
บาดงบาดัมอะไรพวกนี้สามารถหุบเปิดตั้งแต่ในป้อมได้แล้วก็ได้พื้นที่ในการขึ้นบ้านนะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันโกครับ
โอ้ทำไมเราสาระเยอะขนาดนี้วะเนี่ยไม่กดแชร์ไม่ได้นะโอ้แล้วตรงนี้มาหลอดยังไงยืนดูเลสตีไปดิเอ้ยยืนดูบูมาหลอดบอกตีไปดินะตีจะได้ล้านนะ
ให้นูนูฮะ
เอาแล้ว <laughs> what the fuck นูนูปล่อยผีเสื้อไปไหนอ๋อเขาปล่อยเช็คพุ่มนะเมื่อกี้เนี่ย
ก็เลย
เช็คดูว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะ
มีล็อกชิลด้วยสำหรับซัมเมอร์ครับ
แล้วมาหลอดนี่แบบไปยืนเช็คด้านหน้าเลยนะยืนโซนไว้เลยมาหลอด
แล้วโดดเล่นครับของเอสซอนะครับเกมนี้
โอ้โห อย่างแข็งแกร่งนะสำหรับมาหลอดในเกมนี้คือแบบยืนโซนไม่ให้ฝั่งตรงข้ามออกมาเลย
สองเรื่อยเรื่อยหรือเรื่อยเรื่อยหรือเลือด โดนไปเรื่อยเลือดก็ออก เว็บบนก็มาเว็บล่างก็มาครับ ดันมาพร้อมกับเดมอนเตอร์ครับ เว็บล่างครับมาพร้อมกับออจิติกใหญ่นะครับอ้าวอิสราเอลครับไม่มีช็อคนะมีช็อคไป
ตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะอิสราเอลช็อกไปแล้วคือเซเลสอย่างเจ็บเลยนะเห็นปะพอช็อกปั๊บฝั่งตรงข้ามจะไม่ค่อยเข้ามากันเท่าไหร่นะเพราะอะไรเพราะว่ามันติดทั้ง slow แล้วก็ damage เผาไหม้ด้วยเล็กน้อยนะถ้าจะไม่ผิดนะตีมาหรอกแต่แต่คือไม่รู้ว่ามันปรับเปลี่ยนยังไงนะแต่คือรู้สึกว่าแรกๆมานี่จะมี damage ด้วยนะตรงพื้นที่ช็อกไปนะ
ไหนเป็นควิกหลอดนะ
แต่ที่แน่ๆคือติด slow และแน่นอนแหละว่าพวก carry พวก mage อะไรเงี้ยมันแบบไม่ชอบการโดนเกี่ยวด้วย slow อยู่แล้วนะ
กลับมาใหม่ครับบุรีรัมย์สปอร์ตครับตรงนี้เซเลบใช้ทุกอย่างที่มีครับเพื่อ หยุด การขึ้นบ้านของบุรีรัมย์สปอร์ต สามนาทีครับ น่าจะรอไปถึงเด็กมาเตอร์ตัวต่อ
อ่าและหลักๆขึ้นเป็นอาร์ติโอฟมานะ เวลาจังหวะเข้ามาล้วงอะไรเงี้ยจะได้แบบยื้อเวลาเพื่อให้ทีมมาเติมได้นะ
ครับที่ยืดเยื้อไปถึงเป็นฝ่ายรอมาก
โอ้โหแล้วเฟเลทูธและมุรามาสะของเลสมาแล้วเฟเลทูธของเบิงก็มาด้วยนะ
นี่ครับแล้ววิธีการ split นะครับข้างล่างหา vision ดูตำแหน่ง
คือตอนนี้ไม่มีใครอยากยุ่งเลยโอ้โหและช็อกเปิดคนเดียวอย่างนั้นเลยนะ
tower ครับแล้วเรียบร้อย
อิสลินดิวนะพยายามเรียกไฟนะเพราะอะไรเพราะว่าทีมตีป้อมด้านบนอยู่นะพยายามเกี่ยวไว้ไม่ไม่ให้เข้าไปนะเพื่อหลายคนบอกว่าเฮ้ยเป็นโลมไปช็อกเปิดคนเดียวทำไมนะคือทุกอย่างที่เขาทำบางทีมันอาจจะมีเหตุผลก็ได้นะเพราะว่าการแข่งขันระดับนี้ไม่มีการแบบใช้อารมณ์หรือความรู้สึกในการเล่นแน่นอนนะ
โยกซ้ายโยก
ไม่เหมือนแบบบางคนนะนี่เราไม่ได้พูดถึงใครนะพูดลอยๆแต่หลายคนน่ารู้อยู่แล้วแหละนะมันมีนะคนที่แบบเล่นมาหลอกแล้วแบบหัวร้อนอารมณ์ช็อกแบบเช็คพงเช็คพุ่มแบบมั่วๆเนี่ย อันนี้ถ้าใครดูแข่งมานานจะรู้ดีนะว่าคือใครนะแล้วก็เป็นผลที่แบบทำให้ทีมแพ้นะ อ่าแล้วตรงนี้ไรเบิงกดน่าจะเป็น skill skill หนึ่งหรือ skill สองแหละ กดเพื่อเอา อ่า boost speed นะก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่โอ้แล้วตรงนี้ flicker เข้ามา knock up ไปสองแล้วคืออิสริดิวช็อกไว้สวยมากแล้วตรงนี้โอ้โหยืนนานมากแล้วอิสริดิวปาดจังรัวเลยนะแล้วเด็กต้าเข้าไปล้วงด้านหลังตรงนี้ยังไงดีฟอกเอตรงนี้แต่ซัมเมอร์มาเติมเพื่อนทันหรือเปล่าตรงนี้เฟิร์สวันพยายามยิงอยู่แต่ไม่ทันนะโอ้แล้วเลสตรงนั้นยังไงเอ่ยได้หรือเปล่านะ โอ้โหเมื่อกี้อิสริดิวคือช็อกขวางไว้สวยแล้วนะแต่คือซัมเมอร์มาเติมไม่ทันเมื่อกี้เนี่ย
ครับแล้วไม่มีคนเบรกให้ครับอิสราเอลใช้ล็อกคิวไปแล้วก็ไม่อยู่ครับ
อย่างที่บอกเลยว่ามาลอดถ้ามันช็อกไปแล้ว ซี ซี มันคือหมดเลยนะเหลือแค่แบบ damage แล้วก็แบบ slow เล็กน้อยจาก skill สองเท่านั้นเอง นี่คือข้อเสียของมาลอดนะ
ตำแหน่งของวิกเตอร์ไม่อยู่ครับแล้วตัดสินใจเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเอาละครับ เสียหายเลยครับอยู่ดีๆครับไปเสียถึงสามนะครับ
แล้วตรงนี้ซัมเมอร์พยายามอ่าเขาเรียกไงพยายามถ่วงเวลาไว้นะเพื่อที่ไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเอา Dark Slayer ได้หรืออ่า Abyssal Dragon เคตัสได้นะแล้วตรงนี้เลือกที่จะเปิดยังไงสวยหรือเปล่าลักๆเข้ามาถ่ายอิสลินดิวคือถูกมากบอกเลยคือเอาคือเอาไม่ลงแน่นอน อิสลินดิวมีทั้งล็อกชิลแล้วก็เป็นเมลิเนียนออฟพอยด้วยนะแล้วมีมีไนท์เพจอีก แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยเก็บมังกรไปได้แล้วยังไงเลือกอู้อิสลินดิวกระโดดเข้าไปอู้แรงมากอิสลินดิวแล้วด็อกล็อกชิลเด้งมาแล้วอย่างนี้หนึ่งต่อห้าอิสลินดิวยืนค้ำอยู่แล้วปาดไปอืมแล้วก็แตกไปนะสำหรับอิสลินดิวนะ โอ้โห
เอาละครับหลวมตัวไปเล่นกับเขา
มาว่ะตรงนี้สิบห้านาทีเกมเริ่มตึงแล้วนะการเงินที่ห่างกันประมาณแบบ สามพัน แต่คือ ห้าหมื่น ห้าหมื่น กับ ห้าหมื่นสามพัน นี่มันไม่ได้ต่างกันอะไรขนาดนั้นนะและด้วยความที่ทีม เอส จี พี เขามีแบบสอง buff ด้วยเนี่ยจะมี double buff ด้วย
เล่นแบบไม่ fight มาตั้งนานครับ พอได้ fight แล้วล่ะครับ
late game นี่เขาก็น่ากลัวเหมือนกันนะมี carry ดี พี เอส จัดๆอย่างคาฟินี่นะฮะแล้วก็ full item เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ โอ้โหแล้วเฟิร์สวันคือเงินไป หมื่นหกพัน แต่เพื่อนยัง แปดพัน เก้าพัน เต็มเลยนะ คือสิ่งหนึ่งที่เฟิร์สวันควรจะทำก็คือควรจะหยุดฟาร์มหยุดเอา creep หยุดเอาอะไรนะแล้วเปลี่ยนไปให้เพื่อนเอาแทนเพราะอะไรเพราะว่าเพื่อนของยังขาดกันเป็นช่องเลยนะแต่เฟิร์สวันนี่แบบล้นจนแบบจะซื้อได้สองเกมแล้วนะ
damage ต่อเนื่องของคาเฟนี่ประมาทไม่ได้ สองด้านนี้แต่
แต่ดูเบิงครับ เบิงมั่นใจครับมีอมตะที่เดินเช็คเลยครับและมีสอง buff อยู่ในตัวด้วย
ไม่ให้คาเฟนี่นะครับแต่เขาจะเอามาซื้อ skill แล้ว ทำให้
มือนะครับทีมตรงข้ามเริ่มขึ้นมามากกว่าแล้วฮะตอนนี้
ใช่ครับเป็นเจ็ดต่อหกแล้วนะฮะแล้วเงินนี่ไม่มีผลแล้วครับกันแล้วครับแล้วก็มีไลเบิร์คนหนึ่งที่ยังไม่ตายเลยนะครับแล้วเขามีส่วนลบร้อยเปอร์เซ็นต์กับ
โอ้โหและไลเบิงสามศูนย์สามนะโอ้โห
มาตรงนี้ครับ
คือเป็นป่าที่หาเงินเก่งมากไลเบิงอันนี้คือหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะไม่ว่าเกมจะนำจะตามก็ช่าง
อย่าง
เฮ้ยนอกจอครับ
ไลเบิงเงินไม่เคยหลุดจากป่าของฝั่งตรงข้ามเลยนะอ๋อและไลเบิงแตกหรือเปล่าตรงนั้น
นอกจอ เอ็นไปเก็บไลเบิร์ได้ครับ อ้าวเกิดเดียวครับตรงนี้ดิเอ็นได้ร้อยครับและเป็นดาวจากซัมเมอร์ที่เก็บไปเอาโหเนี่ยแรกที่สำคัญฝั่งตรงข้ามครับข้ามได้ยากและไล่กันต่อใส่อิสลิวก็เลยเก็บเฟิร์สวันได้และตายไม่มีก่อเกิดครับในขณะ
เรียบร้อยนะแล้วแตกไปนะ โอ้โหซัมเมอร์เก็บไลเบิงได้ทำสวยมากแล้วตรงนี้ด้านหลังได้หรือเปล่าอิสรินดิวยืนค้ำเยอะอยู่และอิสรินดิวตรงนี้ยังไงเอ่ยโอ้โหยืนค้ำอย่างเยอะอิสรินดิวปาดไปโอ้โหและแตกไปอีกหนึ่งตัวคืออิสรินดิวแม่งเถื่อนจัดเลยว่ะ
ก็เป็นท็อปก็เสียนะครับรักกันไปเหมือนกันครับและทำให้เรสต้องถอยกลับครับแม้มิสเตอร์เรฟจะแทงอยู่โอ้
โอ้ตรงนี้ และเคลียร์ Dark Monitor ออกไปได้นะสำหรับทีมไทย
ต้อง ชมครับจังหวะเอาเทแล้วเรียกซัมเมอร์ไปแล้วครับได้ทั้งตัวของ buff ก่อเกิดและชีวิตของไลเบิร์ครับ
จ้าเอ๋ครับบอสวีกด skill ใส่ซัมเมอร์ครับดีฟเอ็นก็ถอยมาครับเซเลบดันอยู่ข้างหน้านะฮะทำให้เรสยังฟรีอยู่ด้านหลัง
คือเทนนี่ค่อนข้างเกลียดไฮยาเตะอย่างมากนะเพราะว่าเทนมันแบบเป็นสายแบบถึกๆอยู่แล้วใช่ไหมแต่คือไฮยาเตะถ้าตีติด stack นี่ก็แบบไม่คิดเกาะเหมือนกันนะ
การอยู่ของเป็นกำลังใจได้ครับจังหวะนี้ แลกไปกับ first one หนึ่ง
และมันเป็นตัวที่เรียกได้ว่า
กับได้ไลเบิร์แล้วก็
True Damage จัดที่สุดในเกมแล้วสำหรับไฮยาเตะนะ
นะครับ
ด้วย passive ของมันนะที่ยิงครบน่าจะกี่ stack วะ
แต่ตรงนี้
ห้าปะถ้าจะไม่ผิดห้าหรือหก stack เนี่ยแล้วมันจะกลายเป็น True Damage
ที่ตายแล้ว
ทั้ง skill หนึ่งทั้งการโจมตีปกติแล้วก็ ultimate skill นะถ้าเก็บ
ไลเบิร์ เป็น เมจิคแล้วนะครับก็ไม่รอด
ถ้าเก็บ stack มังกรครบอะเออมันจะได้แบบ True Damage ที่แบบโคตรแรง
item damage ล้วนมานะครับเขาก็เลยไม่ได้หนาเท่าที่ควรนะครับ โดน burst ไปก็กดดีมันกิฟไม่ทันก็มีฮะ
ไม่รู้ว่าอะไรมาลุมมาตุ้มใส่ไปแต่ว่าถือว่าแมปกลับมาบ้างครับโอ้โหเสียไปสองที ประสบการณ์ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสปอร์ตครับ
ตรงนี้ต้องสังเกตตัวของ
ตรงนี้ knock up ไปหนึ่งตัวโอ้โหไลเบิร์นี่กด
ต้าให้ดีครับถ้าเกิดว่า
skill น่าจะ skill หนึ่งปะ
จริงครับ
ไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้เท่าไหร่
กดดีมันกิฟมาหนี
เราพุ่งเข้ามาเลย
เนี่ยไม่หนีครับก็
อ่าแล้วตรงนั้นเฟิร์สวันโดนหรือเปล่าโอ้โหเฟิร์สวันยังเจ็บเลยนะเฟิร์สวันจะแตกหรือเปล่าตรงนั้นอ่าดูดเลือดใหญ่มาไปที่เรียบร้อยแล้วยังไงตรงนี้จะมาปิดได้หรือเปล่าลิปโป้อยู่ด้านบนต้องเล่นแล้วจังหวะนี้โอ้โห
แต่ติดการล้างเติมครับเข้าไปหาดีฟ็อกเอ็นครับกด skill ก่อนครับ
อิสริดิวช็อกมาตรงนี้น่าโดนกดล้างไปนะและอิสริดิวพยายามเดินเข้าไปปาดบังบังไม่มีก่อเกิดนะบังไม่มีก่อเกิดนะอิสริดิวเดินตามบังอย่างรัวเลยนะตอนนี้แต่กลับมาดูเพื่อนด้านหลังก่อนรู้สึกว่าซัมเมอร์จะแตกไปก่อนหนึ่งตัวตรงนี้ยังไงเอ่ยและได้เป็นบอลเซิร์ฟไปนะสำหรับอิสริดิวและเจ็ด kill ไปไอ้สี่ kill ไปที่เรียบร้อยนะสำหรับ
มาครับแต่ว่าเลือดลดลง มันกิฟและดิวตัด โอ้และซัมเมอร์ครับโดนเซเลบบอสวียิงอยาก ตามมา ตำแหน่งดีครับแล้ว เล่นฟรีโอ้และเดินตามมาเฟิร์สวันครับ มีเลือดอยู่และเลี้ยวไปหา Dark Slayer เรียกเข้ามาเก็บฮะ
อิสริดิวในตอนนี้ นะแล้วกลับมาเอา Dark Slayer นะสำหรับทีมไทย
โชคดีครับทางด้านของโอมรีฟ็อกเซนครับยอมแจก
อ๋อแล้วลา Dark Slayer ไปได้ด้วยนะสำหรับอิสริดิวนะ
หลบ ไลเบิงเลยนะครับแล้วจ่าย damage ด้วย
แล้วน่าจะปล่อยตรงกลางหรือเปล่าว่าด้านล่างคือป้อมเหลือประมาณนิดเดียวเองนะ
บอสไปได้ครับแต่ซัมเมอร์ครับโอ้เข้าไปกับเลสแล้วเอาไม่ลงครับตายลงไปเองฮะ
และอิสริดิวสี่หนึ่งสองไปเป็นที่เรียบร้อยนะฟันเช็คไปหนึ่งจังหวะนะก็คือถ้าฟันติดมันจะติด stack ด้านบนหัวนะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้เช็คพุ่มได้นะ
แต่สำคัญคือนี่แหละครับ buff ที่อิตาลีถืออยู่ครับแนมคอนเดนเซอร์เอ้ยเข้ามาดักก่อน
อืมอืม
โอ้ยเบิร์
พักกินน้ำนะเฟิร์สบันมองไม่เห็นเรียบร้อยละลายหายไปเลยและอิสราเอลกระโดดมาตรงนี้
ครับแต่ว่าเบิร์โอ้แล้วเบิร์ดเก็บเฟิร์สวันกับทีมตายไปมีก่อเกิดครับแยกย้ายขึ้นไปด้านบนครับเจอเซเลบกับเฟิร์สวันพยายามจะยิงแต่โดนเรสครับอัดไปก่อนเก็บไป
นะเบิงก็มีก่อเกิดขึ้นมายังไงเอ่ยตรงนี้โอ้แล้วเฟิร์สบันแตกไปนะคือเฟิร์สบันแม่งแบบไม่เช็คเคียอะไรเลยนะโอ้ยขอโทษ
โอ้ตรงนี้ครับ ไม่ดีแล้วครับ
ไม่อยากจะพูดคำหยาบแต่คือเฟิร์สบันไม่เช็คอะไรเลยเมื่อกี้เนี่ยเดินไปแบบ
เข้าชาร์จหลัง ไปหลังครับแต่เบิร์ยังคงมีชีวิตและเดินถอยหลังกลับครับและมังกรตัวนี้ดีฟ็อกเอ็นยังคง
ละลายเลยนะ
เป็น carry ครับของทีมบุรีรัมย์สปอร์ตครับที่พยายามจะทำ
What the fuck มาก แล้วตรงนี้พยายามที่เอา
damage
Abyssal Dragon แต่คือเขามี jungle นะต้องถอยหรือเปล่าตรงนี้ทีมไทย
เรสอยู่ด้านหลังแต่ก็เรสโดนครับ ตีไม่น่าจะทันมังกร
ไม่สวยแล้วนะ
กลับไป reset และทุกอย่างก็จะเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง
พริบตาเดียวครับเมื่อกี้นี่แรงมากๆครับสำหรับเบิร์
โอ้โหหายไปเลยนะสำหรับเฟิร์สวันนะเมื่อกี้เนี่ย
และซัมเมอร์มาสะบัดดาบครับมีมังกรคอยแจมอยู่ครับและหอนมังกรครับกระจายไปอ้อม
แล้วคือบอลเซิร์ฟมีก่อเกิดแล้วด้วยตรงนี้ยังไงเอ่ยทีมไทยสี่ต่อสี่นะ
มีอ้อมครับเบิงอ้อมครับหานูนูครับนูนูเห็นเบิงแล้วนะครับและอิสราเอลโอ้ยใช้ครับโซอิเตอร์ไม่โดนฟอสวีเขาจะจับบ้านไปได้อยู่และออกไปตัด
โอ้แล้วตรงนี้อิสลินดิวกระโดดช็อกไปแล้วฟันไปเซเลบโอ้ฟันแรงมากนะ
ที่ป้อมด้านบนครับ ไซกอนแพนทอมยังรู้ตัวครับว่าตอนนี้จะต้องจับให้ได้และเบิงมาด้านหลังครับในใส่นูนูและดีฟอกครับ
คืออิสลินดิวฟันแรงมากและโอ้โหเข้าไปเปิดตรงนี้สำหรับซัมเมอร์แต่คือเลสเกือบแตกแล้วตรงนี้ฟันแตกไปนะเสียคอเกิดไปสำหรับเลสแล้วกระโดดขึ้นมาน่าจะมีดูดร้อยหรือเปล่าสไลด์ข้ามมาอีกหนึ่งจังหวะคือเราพยายามดูและตรงนี้ดีฟ็อกเอ็นก็ดี
ล็อก แช่ตัวเองอยู่กับนูนูและดิ้วลงไปแล้วกดแรงบิดใส่ตัวไปครับ ดีฟอกเก็บเบิงไปจนได้ในขณะที่ซัมเมอร์ใส่โซโล่อยู่กับเรสครับพร้อมกับตัวของดิวและลงครับหาเซอร์เลสครับอีกดิวครับตอนนี้แทงให้กับซัมเมอร์และช่วยกันฟันครับและเก็บนูนูเรสไปได้สองคนนั้นครับและดูครับซัมเมอร์ยังคงไปข้างหน้าและกดล็อกคิวและกดล็อกมาจากด้านหลังครับเลดี้บอลวีครับตัวของดีฟ็อกเอ็นก็ทำ
ฟ็อกเอ็นลำสวนไปตรงนี้และอิสลินดิวอยู่ไหนเอ่ยเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกับเกาะเกิดนะอิสลินดิวและเซเลบน่าจะแตกหรือเปล่าคือซัมดู อิสลินดิวนี่คือแบบโดดอย่างแรงนะแล้ว ulti มาแล้วจังหวะนี้กดเข้าไปยังไงเอ่ยน่าจะกระโดดช็อตเข้าไปตุ้มไปอีกหนึ่งตัวและปาดไปบอลเซิร์ฟน่าจะเกือบแตกหรือเปล่าและอิสลินดิวลาดไปหนึ่งจังหวะโอ้โห
อีกปีล็อกคิวแต่ผม true damage โอ้โหดูดีๆครับดูจะ
เอาเรื่องจัดว่ะ แล้วตรงนี้แตกไปโอ้โหแล้วอิสลินดิวห้า kill ที่เรียบร้อยนะ
true damage เข้าไป และเข้าไปหาหน้าบ้านของไซงอนแพนทอมทันทีครับเริ่มมังกรโอ้ยและดูครับอิสดิวครับหลอดเต็มเกราะเต็มความมั่นใจเต็มเหลือลักๆคนเดียวและสิ่งที่จะเติมเต็มคือชัยชนะของเมืองแพนทอมก่อนในเกมที่สองครับขึ้นแท่นขออีกหนึ่งเกม
โอ้โหเรียบโอ้แล้วคือล็อก kill เด้งอือหือ โอ้สุดจัดว่ะโรโมนี้ โอ้สมแล้วที่เขาให้ฉายาว่าโรมกินเลือดนะทุกคนนะเอาเรื่องจริงๆ
สองศูนย์ครับโอ้โหทำได้สำเร็จฮะ
โอ้แล้วนูนูเป็นคนคอหลักเหรอเนี่ยอยู่ตรงกลางอ๋อ
จากการบริหารสถานการณ์ระหว่างทางที่เล่นในช่วงที่ตัวเองเพลินๆครับ
น่าจัดตามเลนนะ